สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นู้นผู้บ่าวค่อยเอาข้าวไปส่งแมคโครนะคะกลางแดดเปรี้ยงๆเนาะ ป้าดที่มันยาวเนาะ แดดก็ร้อนนะคะบ่ให้ค่อยไปเด้กลัวค่อยเป็นลมตาย นะคะ นู่น เดินดอกๆมานู่นวันนี้ไม่ตกตมนะ เอฟ ซี เนาะ ไม่ตกที่ตม เดินตากแดดมาดอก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  ฮะ นี่นะถ่ายคลิปไปพร้อมนะคะ นี่ เออตกตมอีกเต้ <laughs> ผู้บ่าวตกตม เอฟ ซี เอ้ยเอาข้าวไปส่งแมคโครตกมาตก เอาร้อนมาแล้วน่ะ มาแล้วเด้อ เอฟ ซี เดินมาเดินเดินเดินใส่หมวกใบหนึ่งคันนี้ไทยอุดรขาวแน่นะ
ถ่ายคลิปหยังคือบ่ลงทุนไปย่างตากแดดให้ผู้อื่นย่างตากแดดแล้วนั่งถ่ายอยู่ห่ม
อ้าวบ่ได้เด้แล้ว
ดีคือลิงนะ
ฮะ <laughs> เอาก็คลิปมันก็ได้ไม่ซ้ำกันไง เข้าใจปะ
เปลี่ยนกันจะเอาน้ำไปส่งไปเดี๋ยวข่อยสินั่งถ่ายอยู่นี่
<laughs> บ่ได้บ่ได้
นั่งตากแดดจน
ฮะเป็นไงลงคลิปเต็มบ่วันเนี้ยฮะเจ้าลงคลิป
หัวเหลี่ยมแมบแมบ เหลี่ยมมันลง
ฮะ
โอ้ยบ่ได้กินกระดาษได้กินกระรอบเดียวเท่าละขี้ตม
เอออีหลีติแล้วเมื่อกี้เจ้าเออเฮ็ดยังฮะ
เออ ไปเมื่อน
ไปมึนเออเป็นไง
เบิ่งบรรยากาศ
เป็นไง เป็นไงฝันเราใกล้จะเป็นจริงแล้วเหนื่อยหน่อยก็สู้
บ๊ายบายไปแล้ว
ไปไปอีกแล้วโอ้ย ถ่ายคลิปเสร็จแล้วติ โอ้ยซูมหน้าผัวค่อยใหญ่โพด เอาอ้ายมันทำไมใหญ่โพดนู่น เอฟ ซี ดูเด้อนะคะ บ่ได้เอาเปรียบเด้อนู่น แมคโครอยู่พุ่นนู่นน่ะ นะแมคโครน่ะสบายกว่าเพื่อน เอฟ ซี
มันมีแอร์
เพื่อนมีแอร์นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะกินข้าว
ข้าวกล่อง
ข้าวกล้อง นะคนละกล่องเมื่อกี้พี่เพชรเดินเอาข้าวไปให้แมคโครแล้ว เขาทำไปถึงไหนแล้วไอ้ ถึงไหนแล้ว
กำลังลอกไส้ไก่
ลอกไส้ไก่
มาแล้ว
เป็นไส้หมูไม่ได้บ่ ลอกไส้ไก่แล้วก็เอาดินเหวี่ยงทำถนน
อืม
เออ แล้วก็ เดี๋ยวเขามาถึงตรงนี้หนูก็นั่งแมคโครไปดูเขาอีกเหมือนเดิม ดีปะ
อี
เอออ่ะกินข้าวยัง
ยังยังยังไม่หิวพักเหนื่อยก่อนแดดร้อน
ยังไม่หิว นู่นอ้ายว่าหนูเอาเปรียบอ้ายอ้ายหันไปดูนู่นนี่ นู่น พูด นอนกองกันเป็นไอ้เยาะนู่น เอฟ ซี นอนเยาะสบาย
หลับแล้ว
หลับแล้วเย็นเนี่ย มันเย็นใน เอฟ ซี อยู่ใต้ต้นบักม่วงกันสองคนพี่น้องค่ะลม ฉิวฉิวถ้าไม่มีต้นบักม่วงเราจะเป็นไงอ้ายเอ้ย
ข้างแดนแล้ว
ฮะข้างแดด ดำอีหลีอีเหลือเฮอ อ่ะ นะคะ ไปไปคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแน่เด็กกินข้าว นะ กินข้าวอยู่คนละมุมนะคะ ฮะแม่มันก็กินข้าว กินข้าวอะไรอย่างอะไอ้
ส้มหมู
สมูนะคะ
เดี๋ยวเด้อ
มีบักพริกด้วยเด้กัด
ส้มหมูแล้วก็บักพริกหน่วย
บักพริกเออลองกินเบิ้ง
กินกลางทุ่งนาเนี่ย
เออนะ
แบบกินส้มหมูต้องใส่มือ
ใช้มือเอาโหลด
คุยเอาแบบบ้านเฮา
เออ กินบักพริกหน่อย แซ่บปะ แซ่บ
เผ็ด
เผ็ด <laughs> เอามากินข้าวเช้ากันเด้อ เอฟ ซี เด้อนะคะเช้าเด้อเช้านี้เราก็มานั่งกินข้าวกันอยู่กลางทุ่งนะคะเด็ก
มามา กินข้าวกับหมูปิ้ง
เด็กก็นั่นกลางทุ่งเหมือนกันนะคะทั้งพี่ทั้งน้องนะคะอยู่คนละมุมนะ เอ้ยกลับกกอกก็ค่อยอาบน้ำเนอะ นี่แม่โคก็เตรียมพร้อมแล้วอ๋อท่อมาแล้วท่อมาแล้ว ใช่ไหมไอ้
อืม
ท่อมาแล้วท่อมาแล้วนะคะตอนนี้เราจะฝังท่อ นะคะ ฝังท่อเพราะว่าเอ่อตรงบ้านเราอ่ะมันมีคลองเนาะนะคะคลองน้ำนะคะจากชลประทาน แล้วก็ต้องเอาท่อค่ะเข้าบ่อมีคนมาด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
ไม่ต้องหรอก
นะ เราก็ดูเขาห่างๆเนาะให้เขาทำไปนะคะเขาก็มาแล้ว นะคะบอกพี่ก็จอดตรงนี้อ่ะจอดได้
ไม่ได้คนละคัน
คนละคันติอ๋อรถชาวบ้านติ
บ้านเพิ่ม
รถบ้านเพื่อนติ
อืมคนละคันกัน
อ๋อ แม่นนึกว่ารถท่อแม่นรถท่อตินี่ รถท่อ
เฮียบอกร้านพ่อยังไม่เปิด
อ๋อร้านท่อยังไม่เปิดเหรออ๋อแสดงว่าเขาเป็นชาวสวนข้างในโอ้
บ้านเพื่อนอยู่ข้างใน
เห็นไหมรถเข้าได้ เอฟ ซี รถเข้าได้
อืม
นะคะรถเข้าได้อ๋อเพื่อนถอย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 ให้อย่างอ่ะอ๋อเพื่อนมาสวนเพื่อนบ่อ้าย
เพื่อนมาสวนเพื่อน
เออ
ก็เดี๋ยวไป
เฮ้ยเพื่อน
กลับหน้ารถแล้ว
อันนี้สวนเพื่อนบ่ล่ะนะ
ยักแล้ว
ยักแล้ว
นั่งเฉยๆไม่เป็นไรหรอก
เออพอเพื่อนเข้ามาดูซื่อๆ
มาดูที่หรอก
อืมเข้ามาดูที่เขามาตัดหญ้ามีเครื่องตัดหญ้า บ้าว เพื่อนตัดหญ้าเพื่อนเด้อ อ่ะเดี๋ยวคุยกับเพื่อนก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อ